เอาเลยครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กันในช่อง GOLFMINITV นะครับ วันนี้อยู่กันในเกม Pokémon Master นะครับผมก็หลายๆคนก็คุ้นหูคุ้นตากันเป็นอย่างดีนะครับผมแต่ว่ากราฟิกเกมนี้ค่อนข้างที่จะ เรียกว่าน้อยกว่าเกมอื่นๆนะครับผมก็คือจะลดสเปคมานะครับผมใครที่เล่นแล้วแหลกนะครับผมบอกเลยว่าเกมนี้เล่นไม่แหลกแน่นอนนะครับพื้นที่แค่ 729 เท่านั้นนะครับผม อ่ะงั้นไปโหลดกันเลยดีกว่านะครับผมก็คือสามารถโหลดได้ที่หน้าจอตรงนี้เลยนะครับถ้าใครยังไม่เจอลิงก์ก็หาลิงก์ที่เม้นปักหมุดหรือว่าใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับแล้วก็กดโหลดไปเลยนะ โอเคครับถ้าโหลดมันก็จะขึ้นประมาณนี้นะผมกำลังโหลดไฟล์นะให้เราทำการติดตั้งไฟล์ที่มันกำลังโหลดได้เลยนะครับเป็นแอป x7game นะครับผมเมื่อติดตั้งเสร็จแล้วเราก็ไปเจอกันในแอปเลยครับผม โอเคครับตอนนี้ผมก็เข้ามาในแอปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็มีเกมเป็นพันเกมเลยนะครับสำหรับ เกมสำหรับแอป x7game นะครับก็เหมือนแบบ Play Store เมืองจีนอะไรแบบนี้นะครับผมก็รวมเกมต่างๆนานาไม่ว่าจะเป็นเกมเก่าเกมใหม่หรือว่าเกมปัจจุบันที่กำลังฮิตอยู่นะครับผมก็มีแบบ เป็นพันเกมเลยนะครับผมก่อนที่เราจะไปเล่นเกมกันนะครับเราต้องมาเปิด booster กันก่อนตรงนี้สำคัญมากๆเลยเพราะว่ามันเป็นแอปจีนนะเราต้องเปิด booster เพื่อให้โทรศัพท์นะครับเชื่อม VPN กับเซิร์ฟจีนนะ เมื่อเชื่อมแล้วเราก็จะเล่นแบบไม่ ping นะครับผมเราก็จะแบบ สบายบือสะดือโบรื่นปื๊ดนะครับผมโอเคก็ เท่านี้ก็สามารถเล่นเกม Pokémon Master ได้แล้วนะครับก็เดี๋ยวเราไปเล่นเกมเอาเลยครับผมตอนนี้ก็มาอยู่กันในเกมแล้วนะครับผมเราต้องลงชื่อเข้าใช้หรือว่าล็อกอินก่อนนั่นเองนะครับเราจะสามารถลงชื่อเข้าใช้ด้วย Google ก็ได้หรือว่าจะลงด้วยอีเมลก็ได้นะครับแต่สำหรับวันนี้นะขอไปลงด้วยอีเมลแล้วกันนะครับผมเผื่อว่าใครไม่มี Google นะแต่จริงๆมี Google มันก็ต้องมีอีเมลนะ ลงชื่อเข้าใช้ด้วย Google ก็ได้นะครับผมแต่ผมขออนุญาตลงมาอีเมลแล้วกันจะได้แบบ ให้ดูหลายๆด้านนะ ให้เราทำการกรอก อีเมลไปในกล่องจดหมายเลยนะครับช่องกล่องจดหมายตรงนี้นะครับ เมื่อกรอกเสร็จแล้วนะครับให้เรากดรับรหัสได้เลยนะ แล้วทางด้านx7 Game นะครับจะส่งข้อความมาทางอีเมลนะครับก็สามารถดูในอีเมลได้เลยนะครับผม โอเครหัสก็มาแล้วนะครับสำหรับรหัสของผมก็540644นะครับ เมื่อใส่แล้วเขาก็จะเด้งมาหน้านี้ครับให้เรากดตรงเครื่องหมายมากกว่าได้เลยนะ แค่นี้นะครับก็สามารถล็อกอินสำเร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมตัวเกมเป็นภาษาไทยทั้งหมดนะครับผมอุ๊ย ตู้กาชานี่คุ้น คุ้นจัง คู่หูของฉัน โอ้ เป็นภาษาไทยหมดเลยนะครับผม แต่มาจากแอปจีนนะ แต่ว่ามีภาษาไทย ทั้งเกม เลยนะครับ แปลว่าเขาแปลมาดีนะเนี่ย เขาแปลมาดีมากเลย เขาเห็นแบบคนไทยชอบเล่นเกมโปเกมอนหรือเปล่า โอ้ คุ้นมากเลยนะครับสำหรับแนวการเล่นแบบนี้ Pokémon Master นะครับผม แต่ฟอนต์ก็ ค่อนข้างที่จะไม่หรูหราอะไรมากนะครับ เป็นแนว turn-based นะ ใส่ skill อะไรแบบนี้นะครับผม โอเค ผมว่าฟอนต์มันใหญ่ มากๆเลยนะครับ ก็ผมว่าดีพอสมควรเลย เหมือนแบบเอาเกมต่างๆ นานามารวมกันในเกมนี้นะครับ ดูจากตู้กาชาแล้วก็ การปลดล็อกอะไรต่างๆ นานานะครับ อันนี้น่าจะเป็นเนื้อเรื่องนะ โหมดเนื้อเรื่อง มีโหมดเนื้อเรื่องด้วย ประลอง ตัวอักษรค่อนข้างอ่านได้ชัดเจนนะครับ ใหญ่ นะครับ แล้วก็ฟอนต์ก็ค่อนข้างที่จะอ่านง่ายนะสำหรับคนไทยนะ โอ้ มีการกดข้ามด้วย อุ้ยแบบนี้สบายเลยครับ กดข้ามแบบนี้สบายเลย แนวการเล่นมันคุ้นๆมากเลยนะ นี่กดข้ามดิ โอ้โหแบบนี้ง่ายเลยนะ ไม่ต้องมานั่งรอครับ โอ้โห ดูครับฟอนต์การอัปเกรดอัพอะไรไปนะครับ มีแบบ quest เต็มหน้าจอหมดเลยนะครับผม ก็เป็นเกมใหม่ที่เพิ่งออกมานะครับ ก็มันก็จะคล้ายๆเกมเดิมแต่ว่าเกมนี้ก็คือ จะมีระบบอะไรต่างๆนานาเข้ามานะ ระบบธาตุอะไรก็มีเหมือนเดิมนะครับ แพ้ทาง ธาตุอะไรแบบนี้นะ กดข้ามไปก่อน ระบบการอัปเกรดก็เป็นหิน เหมือนเดิมนะ เหมือนผมเคยรีวิวไปแล้วนะครับในแอป x7 Game นะครับเกมแบบนี้ เกมโปเกมอนแบบนี้นะครับผมส่วนมากก็จะเป็นแบบนี้นะ ส่วนมากแบบว่า ก๊อปปี้วางมานะ ดูดิสำหรับโมเดลต่างๆนานานะครับ หรือว่าแผนที่อะไร ก็คล้ายๆกันนะครับ ลูกบอล EXP อะไรแบบนี้ แบบปังปัง ถัดไป อ๋อ อันนี้คือผมเล่นไปเรื่อยๆเลยเนี่ย ดูดิ แล้วผมเก็บชิวไง โอเค ง่ายมากเลย เพราะว่ามันมีให้กดข้ามแบบง่ายๆ โอ้โห เพื่อนเรา ทำไมไม่มีโปรไฟล์กันเลยอ่ะเพื่อน เนี่ยครับ เกมนี้ก็น่าจะมีออนไลน์นะผมว่า มีอยู่แล้วแหละ arena สำหรับ คนที่เล่นนะครับ Mewtwo SSS ได้รับ Mewtwo อ่ะ เอาดี โอ้โห ผมเพิ่งสังเกตเซิร์ฟนี้มีถึง 277 เลยนะ แบบว่าเกมเพิ่งเปิดมาได้ไม่ถึงอาทิตย์นะ ผมแบบว่าคนเล่นเยอะมากๆเลยนะ อันนี้ผมอยู่เซิร์ฟที่ 277 มี login 7 วันด้วย ได้เป็น Snorlax เหรอ Snorlax นะครับผม เป็นคลาส S นะครับ แล้วว่า Mewtwo นี่ต้อง rare มากๆเลยนะ ที่กระเป๋าก่อน กระเป๋าก็ไม่มีอะไรเลย กล่องจดหมายอยู่ไหน ผมมองหากล่องจดหมายอยู่ผมหาไม่เจอนะครับ ผมว่ามันน่าจะต้องมีของแจกอะนะครับผม เพราะว่าผู้เล่นใหม่น่าจะต้อง ของแจกแบบเบิ่มๆอะ โอเค งั้นเดี๋ยวทำ quest ไปก่อนละกันนะครับผม เพื่อไม่ให้เสียเวลา เดี๋ยวนะมีกิจกรรมตรงนี้ รับสมัครครับผม อุ๊ย อุ๊ย ไม่มีลูกบอลนี่ครับ ต้องใช้โปเกบอลในการจับนะ โอเค สุ่มอันนี้ โปเกมอนสีแดง น่าจะเป็นแบบพวกกิกี้กากา โอ้โห แล้วดูการ์ดครับ การ์ดยังสวย อ๋อ นี่คือการ์ดสีม่วงก็คือแบบ กิกี้นะครับ อุ้ย อ๋อ มันการันตี S ป่ะ นี่มันก็ เดี๋ยวนะ อ๋อ มันไม่ได้การันตี S นะ มันการันตี A แต่ว่า ถ้า S มาก็คือแบบดวงดีนะ ประมาณนี้ ไปเลยครับ ผมว่าค่อนข้างที่จะสบายบือสะดือโบมาก ผมจะเปลี่ยนตัวยังไงวะ อ๋อ นี่จัดทีมตรงนี้ ผมเอาตัวนี้เข้าครับ แต่โมเดลค่อนข้างที่จะน่ารักนะครับ ผมไม่ได้แบบกินสเปคอะไรมากนะ ผมว่าเกมต่างๆก็น่าจะพัฒนามาจากเกมนี้แหละ ผมดูทรงละ กดข้ามไปเลย สิบล่า กดข้ามไปเลย นี่นะครับ วิธีการปั๊มเวล เวลขึ้นเร็วมาก บึ๊บ ให้มันได้3ดาวแบบรัวๆ นี่นะครับ ตึงจัด ปลดล็อกต่างๆนานามาละ 11แล้วเวล11ขอสัก20ได้ไหม โอเค พอก่อนแล้วกันนะครับผม อุ้ยผมว่าแบบ เป็นเกมที่ ถ้ามาลองเล่นก็น่าจะแบบสนุกนะ นะครับผม เพราะว่าผมก็เคยเล่นแนวนี้มาเยอะแล้วแหละนะครับผม turn-based เอ้านี่ไงผมเจอแล้ว โอ้โห ไม่มีอีเมลเลยเหรอ ถามจริง x7 Game ผู้ใจดีของเราไม่ได้แจกของในเกมนี้เลยครับ Plus โอ้ Plus ก็ไม่มีอะไรนะ 0.3 ดอล โอเคสำหรับเกมนี้ไม่มีตังแจกจริงๆนะครับผม แล้วก็ของแจกค่อนข้างที่จะน้อยนะ แต่ถ้าใครอยากเล่นนะครับ สามารถเล่นได้เลยนะ เพราะว่าคนเล่นเยอะมากเลย ผมหา arena ไม่เจอวะหรือว่ายังไม่ปลดล็อกวะ arena โอเค ก็น่าจะยังไม่ปลดล็อกนะครับ เดี๋ยวผมขอไปเล่นเพิ่มเติมก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม บ๊ายบาย อยากโหลดก็สามารถโหลดได้ที่คอมเมนต์ปักหมุดได้เลย